สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องแฟนผมเป็นดารา เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กดปุ่ม Super Thanks กด Subscribe ติดตาม หรือสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องของเรา ตอนที่ หกสิบห้า ได้ยินเสียงฝีเท้าของเธอออกไปไกลแล้วหลินเซวีน จึงค่อยเงยหน้าขึ้นมาหัวเราะหึออกมาแล้วกล่าวเยาะเย้ยตัวเองด้วยเสียงต่ำว่า โรคจิต โรคจิตประเภทฉันเป็นมาตั้งนานแล้ว แต่เจาะเยี่ย ขอเพียงนายสามารถอยู่ข้างกายฉันฉันก็จะไม่เลวไปกว่านี้หรอก พูดจบก็กางกระดาษที่เพิ่งฉีกออกมาแล้วจับวางเข้าคู่ตรงที่เดิม พวกเราสามารถกลับไปยังจุดเดิมได้ใช่ไหมเจาะเยี่ย ก็เหมือนกับกระดาษใบนี้ แม้ปากจะพูดว่าเหมือนกระดาษแต่ดวงตาเขากลับมองไปที่รอยขาด ของกระดาษสิ่งของที่ขาดจากกันแล้วต่อให้พยายามทำให้มันติดกันยังไง ก็ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก ซึ่งเขาเข้าใจหลักการข้อนี้ดี ยืนมองพวกเหวินเซินเธอกลับไปอยู่นาน หลังจากนั้นเจาะเยี่ยก็โทรศัพท์หาตู่โม เพื่อขอให้เขาปล่อยตัววีเฉิน แล้วเขาค่อยหันตัวกลับเข้าไปในตึกฟินิกซ์การ์เด้น เมื่อเดินถึงประตูหน้าห้องของตัวเองแล้วก็หันกลับไปดูอีกด้าน เดินไปถึงประตูหน้าห้องของกู้หลานอัน แทบจะไม่มีความลังเล เขากดรหัสผ่านซึ่งรหัสผ่านยังไม่เปลี่ยนมันยังคงเป็นวันเกิดของตัวเอง แต่ห้องข้างในกลับเปลี่ยน นอไปแล้วแต่เจาะเยี่ยก็พูดออกมาเป็นรูปธรรม ไม่ถูกว่าตรงไหนไม่เหมือนเดิม หรือว่ามันเหมือนเดิมทุกอย่างเพียงแต่ขาดคนไปคนหนึ่ง กวาดตามองห้องที่เรียบร้อยจนเหมือนไม่มีคนเคยอยู่มาก่อนแวบหนึ่ง จอเยี่ยยิ้มและถอนหายใจพลางเดินเข้าไปในห้องนอนของกู้หลานอัน ห้องนอนนั้นแตกต่างจากห้องโถงข้างนอกที่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครบครันอย่างสิ้นเชิง ห้องนอนของกู้หลานอันนอกจากของใช้จำเป็นแล้ว ทั้งห้องก็โล่งไร้ของตกแต่งใดๆ เจาะเยี่ยมองไปรอบๆห้อง จับเตียงของเขาแล้วเอนตัวลงไปนอนเขาอยากนอนพักสักครู่ แต่กลับถูกหมอนอิงสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างๆหมอนดึงดูดความสนใจมันเป็นหมอนที่ถูกสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษ รูปแบบมันเหมือนกับหมอนอิงใบที่เหลือ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนใบอื่นคือหมอนใบนี้มีด้านหนึ่งถูกเย็บ ด้วยผ้าโปร่งบางผืนหนึ่งและใต้ผ้าโปร่งบางมีกระดาษลายเซ็นใบหนึ่ง กระดาษลายเซ็นใบนี้เจาะเยี่ยเคยเห็นมาก่อนในตอนนั้น ตอนที่ตัวเองถูกใส่ร้ายว่าขับรถชนคนกู้หลานอันเคยโพสต์รูปนี้ เพื่อช่วยแก้ต่างให้เขาตอนนั้น เขาคิดไม่ออกเลยว่ากู้หลานอันไปเอามาจากไหน ตอนนี้เห็นตัวหนังสือบนกระดาษลายเซ็นด้านบนที่เขียนไว้ว่า ให้น้องหวานหวานที่ร้านอาหาร เขาถึงเข จ้าใจว่าเขาได้มาจากที่ไหน ไปขอมาจากชาวบ้านเขาละสิ แล้วเอ่ยปากขอเขายังไง ฉับพลันเจาะเยี่ยก็ยิ้มด้วยความหลงไหลขึ้นมา ขณะที่กำลังหยิบหมอนอิงขึ้นมาเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นเจาะเยี่ยจึงวางหมอนลง ล้วงโทรศัพท์ออกมาเป็นเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก พอกดรับสายถึงรู้ว่าเป็นอวีเซิน ฮัลโหล ซูเปอร์สตาร์เจาะหรือเปล่าคะ อืม มีธุระอะไรหรือเปล่า เจาะเยี่ยถาม น้องชายของฉันโทรศัพท์มาหาฉันแล้วค่ะ อวีเซินดีใจจนมีเสียงสะอื้นเล็กน้อย ขอบคุณมากค่ะ ไม่ต้องรอ เจาะเยี่ยตอบ ซูเปอร์สตาร์เจาะ คุณเป็นคนดีจริงๆ อวีเซินกล่าวชื่นชมเขาแล้วกล่าวต่ออีกว่า เรื่องที่คุณให้ฉันไปตรวจสอบ ฉันเจอแล้วนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณคุณ ฉันจึงจัดการรวบรวมบันทึกการโทรทั้งหมดนอกจากเบอร์ที่เกี่ยวกับงาน และบันทึกเส้นทางการขับรถทั้งหมดให้คุณเรียบร้อย และให้คนเอาไปส่งให้คุณแล้ว เขาไม่รู้ว่าจะตรงตามที่คุณต้องการหรือเปล่า ถ้าหากไม่ใช่ฉันจะรีบไปจัดการให้คุณใหม่ค่ะ อืม ขอบคุณ จอเย่ตอบอย่างไม่ชัดเจน อวีเซินเข้าใจ มุมปากของเธอยกขึ้นแล้วกล่าวว่า ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันจะวางสายแล้ว อืม ลาก่อน จอเย่ตอบแล้วก็วางสายมองหมอนอิงที่อยู่ด้านข้างแวบหนึ่งแล วอก็ลุกขึ้น เขาลงไปด้านล่างตึกและรออยู่สักพักใหญ่ๆ ก็ได้รับเอกสารที่อวีเซินจัดการรวบรวมให้จอเย่เดินขึ้นตึกไปด้วยเปิดแฟ้มเอกสาร ไปด้วยด้านบนสุดเป็นประวัติเส้นทางการขับรถ และตารางแผนการขับรถของหลินเซวิน การเดินทางของหลินเซเวียน นอกจากเรื่องที่เกี่ยวกับงานแล้วเขา แทบจะไม่ได้เดินทางไปไหนเลย นอกจากงานต้อนรับลูกค้าไม่กี่ครั้ง จุดหมายปลายทางที่บันทึกไว้ในบันทึกเส้นทางการขับรถ ที่เหลือล้วนเกี่ยวข้องกับตัวเองแต่มีอยู่ที่หนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองตัวเอง และไม่มีความสอดคล้องกับจุดหมายปลายทางที่บันทึก ไว้ในตารางแผนการขับรถเลยเป็นบันทึกเส้นทาง การขับรถวันหนึ่งในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ด้านบนเขียนไว้ว่าออกเดินทางจากตี้อวีหลังจากนั้นก็มาจอดที่นี่ จากนั้นก็เป็นภูเขาทางเหนือจุดหมายปลายทางสุดท้ายคือบาร์เหล้าแห่งหนึ่ง ภูเขาทางเหนือ จอเย่ใช้นิ้วมือลูบตัวอักษรคำนี้แล้วก็พลิกดูประวัติ ที่เหลือจากนั้นก็ดูใหม่ตั้งแต่ต้นอีกรอบ เขาล้วงปากกาออกมาจากกระเป๋า เพื่อความสะดวกในการเซ็นลายเซ็นให้แฟนคลับ จอเย่มักจะพกปากกาติดตัวไว้ตลอด วาดวงกลมไปหนึ่งวงเขาจำได้อย่างแม่นยำว่าตอนนั้นหลินเซวินบอกกับเขาว่าสถานที่เกิดเหตุของปี้หรูเยวี่ยคือภูเขาทางใต้ แต่เขากลับไม่มีประวัติการขับรถไปที่ภูเขาทางใต้เลย ถ้างั้นก็เป็นไปได้มากว่าสถานที่เกิดเหตุของปี้หรูเยวี่ยไม่ใช่ภูเขาทางทิศใต้หลินเซวินโกหกเขา ในเมื่อโกหก ถ้างั้นถ้างั้นทำไม จอเย่อยากหลอกตัวเองแต่ความคิดที่มีมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น ในตอนนี้มันกลับชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม จนถึงตอนนี้แล้ว นายยังมีเหตุผลอะไรที่จะไม่เชื่ออีก จอเย่ใช้ปลายนิ้วตบหน้าผากแล้ววางประวัติเส้นทางการขับรถ และตารางแผนการขับรถของหลินเซวีนลงด้านล่างเจ้าเย่ พลิกไปที่ตารางประวัติการโทรของเขาแล้วเริ่มตรวจดูประวัติการโทร ตลอดทั้งเดือนที่ผ่านมาของหลินเซวินมีเพียงแค่หนึ่งหน้ากระดาษ เหมือนประวัติเส้นทางการขับรถไม่มีผิดมองไปทั้งหน้ากระดาษ นอกจากโทรหาประธานบริษัทไม่กี่คนและโทรหาเจ้าไซ อีกสองครั้งแล้วที่เหลือเป็นการโทรหาเขาทั้งหมดจอเย่ถอนหายใจแล้ววางมันลง จากนั้นเขาก็โทรศัพท์หาตู้โม ฮัลโหล ผมคือตู้โม ไม่ทราบว่ามีธุระอะไรหรือเปล่า บางทีอาจจะยุ่งเกินไปจนไม่มีเวลาดูหน้าจอโทรศัพท์ เมื่อรับสายแล้วตู้โมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ผมคือจอเย่ คุณยุ่งอยู่หรือเปล่า ไม่มีธุระอะไรหรือเปล่า ห้า ตู้โม่เขียนบันทึกข้อสงสัยมากมายของคดี เมื่อสักครู่ไปด้วยและถามจอเย่ไปด้วย ผมได้ข้อมูลประวัติการโทรและบันทึกเส้นทางการขับรถของหลินเซวินมาแล้ว พบว่าวันที่เกิดอุบัติเหตุกับแม่ของผมเขาเคยไปเขาทางด้านเหนือ และก่อนหน้าที่ลุงของผมจะเข้าคุก เขาโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่เรือนจำชายที่ลุงของผมถูกคุมขังอยู่ ด้วยผมอยากจะขอให้คุณช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณที่ใกล้กับเขาทางเหนือในวันนั้น ให้หน่อยแล้วก็ตรวจสอบเจ้าไซไว้คนนี้อีกคนด้วย จอเย่กล่าว ตรวจสอบเจ้าไซไว้เป็นเรื่องง่ายนิดเดียว ตู้โม่หยุดเขียนบันทึกแล้วเปลี่ยนเป็นหมุนปากกาอยู่ในมือ แต่เรื่องคลิปจากกล้องวงจรปิด ถ้าตรวจสอบเจอก็อาจจะต้องเข้าคุกเลยนะของที่สำคัญขนาดนี้ ด้วยอำนาจของหลินเซวิน เป็นไปได้มากว่ามันคงถูกทำลายไปแล้ว ไม่เป็นไร ถ้าหากมันถูกทำลายไปแล้วก็ช่างมันเถอะ แต่ถ้าหากยังไม่ถูกทำลายรบกวนคุณช่วยเอาคลิปให้ผมด้วย ได้ ขอบคุณ ต้องขอรบกวนท่านผู้บังคับบัญชาตู้แล้ว ถ้ามีเวลาไปกินข้าวด้วยกันสักมื้อสิ ไม่ต้อง ผมไม่เคยออกไปกินข้าวข้างนอกเลย ผมวางก่อนนะตรวจสอบได้แล้ว ผมจะโทรไปบอกคุณ ตู้โม่พูดจบก็วางสายทันทีเจาะเยี่ยยัดมือถือลงกระเป๋า เขาเอาเอกสารไปเก็บที่ห้องของตัวเองอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็กลับไปที่ห้องของกู้หลานอันหยิบหมอนอิง ที่วางลงเมื่อสักครู่ขึ้นมาแล้วมอง มีคำพูดมากมายอยากจะพูดแต่ก็พูดไม่ออกสุดท้าย ก็เลยแค่กอดหมอนอิงไว้ในอ้อมกอด มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็หลับตาลง เขาคงถึงแล้วมั้ง เวลาประมาณเที่ยงคืนตู้โม่ก็โทรศัพท์มาบอกจอเยี่ยอย่างดีอกดีใจว่าเขาได้คลิปจากกล้องวงจรปิดมาแล้ว นอกจากนั้น ยังมีบันทึกคำให้การที่เจ้าใส่ไว้สารภาพว่าหลินเซเวียน เป็นคนบงการให้เขาทำร้ายจอเจวีชี โดยให้ใส่ความให้กับฟู่ซีและเรื่องที่หลินเซวินขอให้เขาช่วย ดูแล แม่ของจอเย่ด้วยตู้โม่บอกเขาด้วยว่าถ้าหากเขาอยากจะเข้าใจความจริงให้ละเอียดมากขึ้นเพื่อพิพากษาลงโทษหลินเซวิน เขาต้องหอบหลักฐานทั้งหมดเหล่านี้ตรงไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ครับ จอเย่ตอบแต่กลับไม่ได้พูดอะไรมากกว่านี้แม้ว่าหลักฐานแบบนี้ จะไม่ถึงกับโค่นหลินเซวินให้ล้มได้แต่มันเป็นการโจมตีที่รุนแรง และหนักหนาสาหัสสำหรับเขาที่เดิมทีก็ตัวคนเดียว ในครอบครัวมาตลอด และมีศัตรูล้อมอยู่ทุกทิศอย่างแน่นอนแต่ว่าเขาไม่อยากทำ เขารู้ว่าตัวเองมีจิตใจลังเลและไม่มีความเด็ดขาด อยู่เล็กน้อยแต่เข หาก็จนปัญญาจริงๆโดยเฉพาะหลังจากที่ได้คลิปจากกล้องวงจรปิด มาเขาเข้าใจหลินเซวินดี แม้ว่าหลินเซวินจะมีนิสัยเหมือนเด็ก แต่เขาเป็นคนที่มีความคิดละเอียดรอบคอบ ไม่ได้ทำลายคลิปจากกล้องวงจรปิดช่องโหว่ที่ใหญ่ขนาดนี้ เขาจะไม่รู้ได้อย่างไรเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจงใจให้เขาตามสืบได้ง่ายๆถ้างั้นทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ ซึ่งก็ควรคิดในแง่ดี แต่เจาะเยี่ยกลับให้สมมติฐานตัวเองสองข้อถ้าไม่ใช่เพราะ หลินเซวินรู้สึกเสียใจภายหลังแล้วอยากจะแก้ไข ให้มันดีขึ้นจริงๆก็คือหลินเซวินมั่นใจในความอ่อนแอของตัวเอง ค่อยดูกันอีกที ถ้าหากหลินเซวินแก้ไขตัวเองแล้วจริงๆถ้างั้นเขาก็จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าหากหลินเซวินยังไม่รู้สำนึกและปรับปรุงแก้ไขตัวเอง เขาก็จะส่งหลินเซวินเข้าคุกไม่ได้ฟังตู้โม่ดีๆเลยว่ากำลังพูดอะไรอยู่ ความคิดของจ่อเย่ก็ลอยไปไกลและก็ทำการตัดสินใจเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ได้สติกลับคืนมาถึงพบว่าตู้โม่วางสายไปเรียบร้อย เขาจึงค้นหาคลิปเสียงและคลิปวิดีโอที่ตู้โม่ส่งมาให้ ซึ่งเขาไม่ได้เปิดดูเพียงแต่กดบันทึกไว้ คิดว่าสามารถกลับไปยังจุดเริ่มต้นกับจ่อเย่ได้ แต่ตลอดสองเดือนที่ผ่านมาความสัมพันธ์ ของพวกเข หาไม่เพียงแต่ความตึงเครียดจะไม่บรรเทาลง เขากลับรู้สึกว่าจ่อเย่กำลังค่อยๆห่างจากเขาไป หลินเซวีนจึงร้อนรนขึ้นมา แล้วสอบถามวิธีการต่างๆจากบนอินเทอร์เน็ตอย่างหงุดหงิด เมื่ออ่านผลการค้นหาไปหนึ่งรายการก็หัวเสียจนเขวี้ยงเมาส์ทิ้ง อวีเซินที่กำลังจัดการกับกองเอกสารสังเกตเห็นแล้วเดิมที อยากจะแสร้งทำเป็นไม่รู้และเพิกเฉย แต่ก็กังวลว่าถ้าปล่อยให้หลินเซวินเป็นแบบนี้ต่อไปอาจจะส่งผลกระทบ ต่อการประชุมได้ก็เลยจับส่วนท้ายของเอกสาร แล้วเก็บมันให้เรียบร้อยรวบรวมความกล้าแล้วมองไปที่หลินเซวินและถามเขาว่า ประธานหลินคุณโกรธขนาดนี้เป็นเพราะเมื่อสักครู่ ซูเปอร์สตาร์เจาะเจอคุณในบริษัทแล้วแต่เพิกเฉยต่อคุณใช่ไหมคะ รู้ทั้งรู้ว่าหลังจากกู้หลานอันจากไปได้เพียงแค่ห้าวัน หลินเซวินก็กลายสภาพเป็นแบบนี้แล้วแต่อวีเซิน ยังคงอาศัยเรื่องที่เขาเดินเฉียดไหล่กับเจาะเยี่ยเมื่อสักครู่ มาพูดหลินเซวินกำลังลุกเป็นไฟอยู่ในขณะนี้ เธอก็เหมือนยืนอยู่บนเปลวเพลิงทำได้ เพียงแค่ควบคุมความรุนแรงของมันเท่านั้น ทำไม เธอก็อยากจะเตือนสติฉันใช่ไหมว่าเขาปฏิบัติ กับฉันเหมือนคนแปลกหน้าไปแล้ว คำพูดของหลินเซวินค่อนข้างรุนแรง อยู่เล็กน้อยแต่ อูแล้วเขาไม่ได้โกรธอะไรมากมาย แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าส่วนใหญ่คือความเยาะเย้ยมากกว่า ไม่ใช่ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นเลยค่ะ อวีเซินปฏิเสธก้มหน้าอธิบายว่า ฉันอยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องหงุดหงิดขนาดนั้นหรอกค่ะ ที่ซูเปอร์สตาร์เจ้าไม่สนใจคุณบางทีอาจจะไม่ใช่เพราะ เขาเห็นคุณเป็นคนแปลกหน้าไปแล้ว ถ้าเขาเห็นคุณเป็นคนแปลกหน้าจริง เขาจะยังส่งสายตากลับมาให้ฉันได้ยังไงคะ ตื่นเต้นเกินไปจนทำให้อวีเซินก็พูดไม่เป็นแล้ว จึงทำให้แสดงความคิดของตัวเองที่ต้องการ แสดงออกมาได้อย่างยากลำบาก และเธอก็รู้สึกว่าตัวเองสะกิดถูกปัญหาที่มีความละเอียดอ่อน และแก้ไขยากเข้าให้แล้ว เธอจึงเงยหน้าขึ้นอย่างกระสับกระส่าย แต่เมื่อเห็นหลินเซวินไม่มีปฏิกิริยาอะไรหัวใจ ที่แขวนอยู่กลางอากาศค่อยหล่นกลับลงมาครึ่งหนึ่ง ได้ยินคำพูดของเธอ อารมณ์ของหลินเซวินสงบลงมากขึ้นหัวเราะอย่างเย็นชา ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ แล้วเอนตัวพิงพนักเก้าอี้และกล่าวอย่างเศร้าซึมว่า แล้วเป็นเพราะอะไร เรื่องนี้ อวีเซินก็ไม่กล้าพูดไปเรื่อยเพียงแต่กล่าวอย่างช้าๆ ว่า เป็นไปได้ว่าที่ซูเปอร์สตาร์เจ้าไม่สนใจคุณอาจจะเป็นเพราะว่า คุณไปทำอะไรให้เขาโกรธเขาจึงอารมณ์เสียก็ได้ อารมณ์เสีย นานขนาดนี้เลย เป็นไปได้เหรือ เท่าที่จำได้หลินเซวินไม่ค่อยเห็นจอเย่โกรธตัวเอง แต่ถึงแม้ว่าจะโกรธแต่หลังจากนั้นเขาก็จะยังสนใจตัวเองอยู่ จอเย่มักจะหน้านิ่งกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นหลินเซวินมักจะนึกว่าเขาไม่ชอบตัวเองอยู่เสมอ ไม่งั้นเขาจะทำหน้าเย็นชาอย่างรุนแรงอย่างนั้นอยู่ตลอดทำไม หลินเซวินเพิ่งเข้าใจตอนนี้ เป็นไปได้สิ คุณยังไม่เคยง้อเขาเลย เขาก็ต้องยังไม่หายโกรธเป็นธรรมดา อวีเซินพูดไปด้วยพลางใช้มือปาดเหงื่อที่ไหลออกมามากอย่างผิดปกติไปด้วย ความหมายของเธอคือขอเพียงฉันไปง้อเขาเขาก็จะหายโกรธอย่างนั้นเหรอ หลินเซวินยืดตัวขึ้นดวงตาแฝงไปด้วยความคาดหวังที่เห็นได้ไม่ค่อยชัดนัก อวีเซินอยากจะปฏิเสธแต่ก็ไม่กล้า ได้แต่พยักหน้าในรัศมีการสั่นสะเทือนที่น้อยมากๆ แล้วผมจะต้องง้อเขายังไง ท่าทีของหลินเซวินเปลี่ยนไปอะ ย่างกระทันหันให้ความรู้สึกว่า เขาไม่ได้ห่างเหินขนาดนั้นแล้วถ่อมตัว จนเหมือนเด็กน้อยที่มาขอคำปรึกษาคนหนึ่ง เรื่องนี้ อวีเซินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง คุณสามารถซื้อของบางอย่างที่เขาชอบให้เขาก็ได้ หรือไปทำกิจกรรมที่เขาชอบเป็นเพื่อนเขา หรือพูดอะไรบางอย่างที่เขาชอบฟังเป็นต้น คิดคิดดูแล้วการไปทำกิจกรรมที่เจาเย่ชอบกับเขา และการพูดบางอย่างเพื่อเอาใจเจ้าเย่นั้นล้วนแต่หมดหวัดงลินเซวินจึงพิจารณาได้แค่สิ่งที่เจาเย่ชอบเท่านั้น เขาครุ่นคิดถึงสิ่งที่เจาเย่ชอบแล้วถามอวีเซินว่า คุณรู้ว่าใครคนไหนมีของสะสมล้ำค่าเป็นเซินไห่บ้างไหม เซินไห่ เหล้าปีแปดสอง เป็นเหล้าที่เจาะเย่ชอบที่สุดราคาเทียบเท่ากับ ค่าตัวงานพรีเซนเตอร์งานหนึ่งของเขา ประธานหลินคุณจะซื้อเซินไห่หรือคะ อวีเซินถามเขา แล้วป้อนข้อมูลงานประมูลของมูลนิธิ แอนิชี บนคอมพิวเตอร์ เธอดูผลการค้นหาแล้วกล่าวว่า งั้นก็พอดีเลยค่ะวันนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ก่อนการเข้าร่วมการแข่งเสนอราคาประมูลอสังหาริมทรัพย์ ในชั้นเดียวกันที่ห้องโถง อี สาม มูลนิธิ จัดงานประมูลการกุศลมีเหล้าเซินไห่ของสะสมล้ำค่า เข้าร่วมประมูลด้วยขวดหนึ่งพอดีเลยค่ะ แบบนี้ก็ดีเลยสิ งั้นจองที่นั่งที่ดีที่สุดให้ผมสองที่นั่ง ทันใดนั้นอารมณ์ของหลินเซวินก็ดีขึ้นมาอย่างกระทันหัน แต่ก็เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่จากนั้นก็หน้านิ่วคิ้วขมวดขึ้นมาแทน การที่หลินเซวินซื้อของที่เจาะเย่ชอบที่สุดให้อาจจะทำให้เขา มีความสุขแต่เขาควรจะนัดเจาะเย่อย่างไรดีเจ้าเย่ ถึงจะยอมมานอกจากวันที่กู้หลานอันไปต่างประเทศวันนั้น แล้วเจาะเย่ก็ไม่เคยตอบรับคำเชิญชวนใดๆ ของเขาอีกเลย ถ่ายทำฉากตอนเย็นเสร็จแล้ว เจาะเย่ไม่กินข้าว เอนตัวลงบนเก้าอี้อย่างเหนื่อยล้ารอเหวินเซินเทอร์และหลี่เสียวเหมยเขาพลางล้วงกล่องนมที่เจาะเย่ให้เขาซื้อแทนข้าวเช้า ให้เขาออกมาแล้วกล่าวว่า พี่เจาะ ถ้าพี่ไม่กินข้าว งั้นก็ดื่มนมหน่อยสิไม่กินอะไรเลยจะไม่ดีกับร่างกายนัก อืม จอเย่ลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้ารับมาแล้วแต่ ก็ไม่ได้รับหลอดดูดที่หลี่เสียวเหมยยื่นตามหลังมาเขาฉีกกล่องนม ออกแล้วดื่มโดยตรงเลยยังคงเป็นรสชาติที่หวานจนเกือบขม แบบที่กู้หลานอันเคยยื่นให้เขาดื่มตอนนั้นแต่ตอนนี้ เขากลับไม่ได้รู้สึกต่อต้านขนาดนั้นเหมือนเมื่อตอนนั้น แล้วไม่ใช่ว่าเขาชอบดื่มรสหวานแล้ว แต่ค่อยๆคุ้นเคยทีละวันจนปรับตัวกับรสชาติแบบนี้ได้แล้ว จ่อเยี่ย แม้ว่านมจะช่วยบำรุง แต่เอาแต่ดื่มนมไม่กินข้าวก็ไม่ได้หรอกนะนายไม่กินข้าวมาสองวันแล้ว ไม่ว่าจะกินมากหรือน้อยก็ควรกินเข้าไปบ้างไม่งั้นร่างกายจะพังเอาได้ เห็นจ่อเยี่ยดื่มนมจากกระจกมองหลังหวนเซินเทอร์เลยกล่าวขึ้นมา ใช่ ยังไงก็ต้องกินข้าว ถ้าพี่ไม่ชอบกินข้าวกล่องนั้นพี่ก็บอกอาหารที่พี่ชอบมา ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ผมก็จะไปซื้อมาให้พี่ ลีเสียวเหมยคล้อยตามอีกคน ได้ จอเย่ตอบแต่หวนเซินเทอร์กลับไม่รู้สึกดีใจเลยทุกครั้งที่เขาพูดแบบนี้ จอเย่ก็พูดว่าได้ตลอดแต่ไม่เคยทำตามที่พูดได้เลย สองเดือนที่ผ่านมานี้เขาใช้ชีวิตแบบสองสามวันกินข้าวมื้อหนึ่งมาตลอด ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปจะต้องแย่แน่ๆ เหวินเซินเทอร์ถอนหายใจอย่างจนปัญญาเขาตกตก พวงมาลัยรถแล้วกล่าวว่า จริงสิ จอเยี่ยวันนี้ตอนที่นายกำลังเข้าฉากหลินเซวีน โทรมาหานายบอกว่าสองทุ่มนัดนายไปที่อาคารขายหยวน ชั้นสามห้องโถง อี สาม เพื่อเข้าร่วมงานประมูลการกุศลของมูลนิธิ แอนิชี ฉันทำตามที่นายสั่งไว้ก่อนหน้าจอเยี่ยเคยสั่งเหวินเซินเทอร์ ไว้ว่าถ้าหลินเซวี ยนนัดเขาไปทำอะไรก็ตาม ในเวลาที่เขาทำงานอยู่ให้ปฏิเสธไปโดยตรงเลยปฏิเสธให้นายไปแล้ว นายคิดว่าไง ก็แบบนี้แหละ ดีแล้ว จอเยี่ยรีตาลงมองนมที่ยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งและปิดตาลงอย่างอ่อนล้า กลับถึงบ้านอาบน้ำ ด้วยความเคยชินก็หลับตานอนทันทีเวลาประมาณทุ่มครึ่งจอเยี่ยก็ลืมตาขึ้น ลูบหมอนอิงในอ้อมกอดไปมาแล้วคว่ำหน้าอยู่บนหมอนอิง จนในที่สุดก็รู้สึกง่วงขึ้นมาเล็กน้อย โทรศัพท์ก็ดังขึ้นเป็นไปตามคาด ลินเซวิน จอเยี่ยรับสายแต่ไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่ลืมตามองเล็กน้อย จอเยี่ย นายอยู่ไหน รีบมาช่วยฉันเร็วฉันเกิดอุบัติเหตุที่หน้าอาคารขายหยวน ลุกไม่ขึ้นเลย เมื่อได้ยินเขาพูดแบบนี้ ฉับพลันดวงตาของจอเยี่ยก็เบิกกว้างขึ้นรีบลุกแล้วสวมเสื้อนอกอย่างรีบร้อน โทรศัพท์ไม่ได้หยิบก็วิ่งออกไปเลยโชคดีเรียกแท็กซี่ได้พอดี พอไปถึงอาคารขายหยวนกลับไม่เห็นหลินเซวีน จอเยี่ยรีบล้วงโทรศัพท์แต่หาอย่างไรก็หาไม่เจอเลย จอเยี่ย นายกำลังหาอะไร หลินเซวีนที่เพิ่งจอดรถเสร็จดีใจอย่างคาดไม่ถึงที่เห็นร่างของจอเยี่ย รีบวิ่งมาหาเขาแต่กลับเห็นเขากำลังพลิกหาอะไรอยู่ด้วย ใบหน้าร้อนรนเลยถามอย่างเป็นห่วง ได้ยินเสียงของหลินเซวีน ยังไง มาทันได้หันศีรษะกลับไปมองหลินเซวีนเจ้าเยี่ย ก็เอ่ยถามเขาอย่างเป็นกังวลว่า หลินเซวีนนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม นายบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เกิดอุบัติเหตุได้ยังไง โทรหนึ่งสองศูนย์หรือยัง เห็นความห่วงใยจากดวงตาที่แวววาวของจอเยี่ยแล้ว หลินเซวีนอึ้งไปชั่วขณะเอื้อมมือออกไปกอดเขาไว้ ด้วยความซาบซึ้งแล้วกล่าวว่า จอเยี่ยที่แท้นายยังเป็นห่วงฉัน ดีจริงๆฉันยังนึกว่านึกว่านายเกลียดฉันไม่สนใจฉันอีกต่อไปแล้ว อย่าเพิ่งพูดเรื่องพวกนี้เลย จอเยี่ยดันเขาออกกล่าวอย่างวิตกกังวลว่า บอกฉันมาก่อนว่านายไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร อยากลองโกหกจอเยี่ยดูว่าเขาจะเป็นห่วงตัวเองแค่ไหน แต่พอเห็นเขาร้อนรนถึงขนาดนี้ หลินเซวินก็ทำไม่ลง กล่าวกับเขาอย่างเปิดเผยว่า จอเยี่ยนายอย่ากังวลไปเลย เมื่อกี้ที่ฉันพูดในโทรศัพท์ฉันแค่โกหกนาย ฉันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรเลย อะไรนะ จอเยี่ยตะลึงไปชั่วขณะ มองหลินเซวินทั้งตัวแล้วกล่าวกับเขาด้วยใบหน้าเย็นชาว่า นายเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นได้ยังไง ลินเซวิน นายทำเกินไปไหม คำพูดของจอเย่เต็มไปด้วยความโกรธ แต่กลับรู้สึกโล่งในใจ จอเย่นายอย่าโกรธเลย ฉันรู้ว่าฉันผิด ครั้งหน้าฉันจะไอ มาทำอีกแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนายนะ ฉันแค่อยากจะให้นายมาร่วมงานประมูลนี้กับฉันเท่านั้น ก็ไม่รู้ว่านอกจากข้ออ้างนี้แล้ว ยังมีข้ออ้างอะไรที่จะทำให้นายยอมมางานนี้อีก ดังนั้นฉันก็เลยจำใจต้องทำอย่างนี้ มันสุดวิสัยจริงๆ เห็นได้ชัดว่าจอเย่โกรธแล้ว ลินเซวินจึงรีบอธิบายเสียงต่ำ จอเย่ฟังเขาพูดแล้วความโกรธก็มาลายหายไป สูดลมหายใจเข้าแล้วก็หันหลังกลับ จอเย่นายจะไปไหน ลินเซวินรีบวิ่งไปขวางเขาไว้ ในเมื่อมาแล้วก็อย่ากลับไปเลย ไปร่วมงานประมูลกับฉันเถอะ ฉันจองที่นั่งไว้แล้วด้วย ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อร่วมงานประมูล จอเย่ตอบปฏิเสธออกไป แล้วอ้อมไปด้านข้าง งั้นนายมาที่นี่ทำไม มาดูว่าฉันเป็นอะไรหรือเปล่า พอแน่ใจว่าฉันไม่เป็นอะไรแล้วก็จะกลับบ้านเลยใช่หรือเปล่า ก่อนมาคิดไว้ดิบดีว่าจะพูดกับจอเย่ดีๆ กระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองให้ดีขึ้น แต่พอสัมผัสได้ถึงความห่างเหินที่จอเย่มีต่อตัวเองแล้ว จินตนาการทั้งหมดของหลินเซวินก็กลายเป็นความเพ้อฝันที่เลยเถิด ทัศนคติแย่ขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว จอเย่ นายจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ถ้านายกลับไปตอนนี้ ฉันจะทำให้คำพูดที่โกหกนายทางโทรศัพท์กลายเป็นจริงขึ้นมา ค้นพบแล้วว่าเพียงแค่พูดถักถางเขาไม่เกิดประโยชน์อะไร หลินเซวินเลยข่มขู่เขา พูดจบเล็บมือจิกเข้าไปในอุ้งมือ ทั้งทั้งที่ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ ทั้งทั้งที่คืนนี้เขาอยากง้อเจ้าเย่เพื่อให้เขาสบายใจ แต่ทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ช่างมันเถอะ ในเมื่อมันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว ก็ให้มันเป็นแบบนี้ไปเลยก็แล้วกัน จอเย่หันกลับไปเนื่องจากคำพูดของเขา มองหลินเซวินที่หันหลังให้เขาแล้วกล่าวว่า หลินเซวิน นายนึกว่านายข่มขู่ฉันแบบนี้แล้วจะได้ผลเหรอ แน่นอน หลินเซวินหันกลับมาแล้วยิ้มอย่างได้ใจ จอเย่ นายคิดว่าไม่ได้ผลเหรอ พรุ่งนี้นายอยากเห็นศพของฉันจริงๆใช่ไหม คงไม่มั้ง เมื่อกี้นายแค่ได้ยินว่าฉันได้รับบาดเจ็บนายก็กระวนกระวายใจขนาดนั้นแล้ว จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ